โอ้ยเป็นน้ำแข็งเลยหรือไง
มันเป็นน้ำแข็ง
น้ำคงเย็นมากอะเนาะ
น้ำตกจะกลายเป็นน้ำแข็ง มองเห็นจากข้างหลังไหมครับ
ถ้าหน้าร้อนถ้าหน้าร้อน
ถ้าจากข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นน้ำแข็งเลย
ถ้าหน้าร้อนอ่ะ เนาะ
แล้ว เดี๋ยวเราจะให้ดู ข้างล่างครับ เขาจะให้ดูน้ำแข็ง
หนาวมากค่ะน้ำแข็งอยู่ไหนอ่ะ
นี่แข็งไหมกันนะ
น้ำเป็นน้ำแข็งนิดเดียว
นี่ไง นี่คือน้ำที่กลายเป็นน้ำแข็ง น้ำแข็งเห็นเลยเนี่ย เป็น มันหนาวมาก โอเคนะครับ